ถ้าวันหนึ่งเราเดินเข้าไปในวัดเงียบๆ ที่เกียวโต ลมเย็นพัดผ่านสวนหินแบบเซน เสียงนกตัวหนึ่งร้อง แล้วมีคนบอกว่า ครั้งหนึ่งตรงนี้คือที่ที่อิคคิวซังเคยนั่งบรรลุธรรม ความรู้สึกมันจะเหมือนเรากำลังก้าวเข้าไปในตำนานที่ยังหายใจอยู่ อิคคิวซังที่เราเห็นในการ์ตูน เณรน้อยเจ้าปัญญา ขี้เล่น แก้ปัญหาด้วยไหวพริบ แต่ตัวจริงในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นซับซ้อนมากกว่านั้นเยอะ ท่านเกิดเมื่อพุทธศักราช 1937 เป็นโอรสหลับของจักรพรรดิโกโคมัตสึ แต่ชีวิตไม่เคยหรูหราแบบเจ้าชาย เพราะการเมืองราชสำนักบีบบังคับให้เด็กชายวัย 6 ขวบต้องไปบวชเณร ตั้งแต่นั้นเส้นทางชีวิตของอิคคิวซังก็ไม่มีวันเหมือนคนทั่วไปอีกเลย ท่านโตมาในวัด แต่ใจท่านไม่เคยอยู่แค่ในวัด ยิ่งศึกษา ยิ่งค้นคว้า ยิ่งภาวนา อิคคิวซังยิ่งคิดต่างจากพระยุคนั้น เขาว่ากันว่าอิคคิวซังบรรลุธรรมจากเสียงอีการ้องที่ริมทะเลสาบบิวะ เสียงธรรมดาที่ไม่มีอะไรพิเศษ แต่มันกลับเปิดประตูสภาวะที่ท่านรอคอยมาตลอดชีวิต นี่แหละเสน่ห์ของเซน บรรลุจากสิ่งเล็กที่สุดในชีวิตประจำวัน แต่ความขบถที่ซ่อนอยู่ในใจท่านกลับยิ่งชัดขึ้นทุกปี อิคคิวซังเป็นพระเซนที่เคร่งครัดในวินัย แต่ก็มีด้านที่โลกไม่ค่อยเล่า ท่านดื่มสุรา ท่านหลงใหลในสตรี บางตำนานถึงขั้นเล่าว่าท่านมีบุตรกับนางคณิกา เรื่องเหล่านี้ฟังเหมือนขัดกับคำว่านักบวช แต่สำหรับอิคคิวซัง นั่นคือความจริงของมนุษย์ และท่านเชื่อว่าความจริงนี่แหละคือพื้นฐานของการเข้าถึงธรรมะ เพราะธรรมะของอิคคิวซังไม่ได้อยู่ในศาลา ไม่ได้อยู่ในตำรา แต่อยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คน ท่านเชื่อว่าใครๆ ก็บำเพ็ญได้ ไม่จำกัดเพศ อายุ หรือต้องออกบวช นี่คือตรรกะเซนแบบเสรีที่ญี่ปุ่นจดจำท่านมาหลายศตวรรษ แต่สิ่งที่ทำให้อิคคิวซังกลายเป็นที่รักของชาวบ้านจริงๆ ไม่ใช่ความฉลาดหรือความตลก แต่คือความกล้าชนอำนาจ ในยุคที่โชกุนและผู้มีอำนาจเหวี่ยงแหอิทธิพลไปทั่วประเทศ อิคคิวซังกลับเป็นพระที่กล้าประชด กล้าพูดตรง กล้าขัดคำสั่ง ท่านเสียดสีผู้กดขี่แบบไม่กลัวผลลัพธ์ วิธีคิดของท่านจึงกลายเป็นเสียงของผู้ไร้อำนาจ เป็นตัวแทนของความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด นี่แหละคือเหตุผลที่คนญี่ปุ่นรักอิคคิวซังมาถึง 500 ปี วัดที่ท่านเคยอยู่ก็มีมากมาย หนึ่งในนั้นคือวัดไดโตกุจิ วัดเก่าแก่และงดงาม จนลายมือของท่านเองที่ปรากฏในเอกสารโบราณ ยังเผยให้เห็นความเป็นอิสระมากกว่าการยึดกรอบ วัดแต่มีชีวิต ลายเส้นที่บอกว่าท่านเป็นคนที่ไม่ยอมให้กรอบใดๆ ครอบความคิด หลายคนบอกว่าอิคคิวซังของญี่ปุ่นคล้ายกับศรีธนญชัยของไทย ฉลาด แก้ปัญหาไว ท้าทายผู้มีอำนาจ แต่ต่างกันที่อิคคิวซังมีหัวใจแห่งเมตตาและจิตวิญญาณแบบมนุษยธรรมลึกมาก ไม่ใช่เพียงตัวตลกเจ้าปัญญา แต่เป็นนักบวชเซนที่เข้าใจมนุษย์มากกว่าตำราพระหลายเล่มรวมกัน เมื่อเรามองกลับไปอาจเข้าใจแล้วว่าทำไมอิคคิวซังยังถูกพูดถึงมานานหลายร้อยปี เพราะท่านไม่ใช่แค่พระ ไม่ใช่แค่ตำนาน แต่เป็นสัญลักษณ์ของจิตใจที่เสรี แม้อยู่ในกรงของศาสนจักร พระที่ดื่มสุราได้ รักผู้หญิงได้ แต่ยังเข้าถึงธรรมะได้ นักบวชที่ต่อต้านอำนาจ แต่เมตตาคนผู้อ่อนแอที่สุด และบางทีนี่แหละคือความจริงของธรรมะที่แท้จริง ธรรมะที่เกิดขึ้นในโลกจริง ไม่ใช่บนหิ้งที่วัด